พูดไม่ออกเลยทีเนี้ยผมตื่นเต้น
มาต่อในนี้ อีกสักแป๊บ
ฮะ ใช่ ละครจบไปแล้วก็รออีก5 วันนะครับ รออีก5 วันเราจะได้มาพบกัน ใช่ไหม จันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไม่แค่วันศุกร์ก็พอ
อ๋อนับเกินนับเกิน
ไปไกล
นับเกิน
โอ้โหละครจบคนดูเยอะมากเลยอ่ะ
ก็นี่ไงเขาเป็นช่วงเวลาที่ละครจบพอดีแล้วทุกคนแบบกำลังถือมือถืออยู่ไง เดิน
มันเยอะเกินไปแล้วผมทำตัวไม่ถูกผมจะเลิกลักไม่ได้ไง อันนี้คือคนเขามาดูกระสะนะครับ เขาไม่ได้มาดูยูโรแล้วเนี่ย ผมต้องทำตัวยังไงก่อน
เขามาดูยูโรด้วย
รออีก5 วันเหมือน5 ปี
<laughs>
มันไม่ขนาดนั้นครับก็ผมว่าซีนต่อไปมันจะ ไม่ใช่ EP ต่อไปจะสนุกมากขึ้น จริงๆจริงๆ
ถึงไหนแล้ว
เขาได้ข่าวแว่วๆมาจากพี่บีนะครับว่า EP ต่อไปมันจะเป็นฟินทั้งตอนเลยครับ
อืม
พี่บีตัดมาแล้ว นะฮะ EP 12หรือ13 13ครับ EP 13มันจะ คิมิโนโตะมากๆนะฮะ
คิมิโนโตะ
ไม่นอนคู่เบยไม่นอนทั้งคู่เลยแหม
อืม
คำศัพท์ของแม่ใหญ่นี่ก็วัยรุ่นเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่นอนคู่เบย
<laughs> พี่ตองสวัสดีค่ะ
อุ๊ยเธอมาตัดหน้าสวัสดีได้ไงสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
แม่ใหญ่ครับ สวัสดีพร้อมกันสิ
อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว
ทำให้ลูกคุณร้องไห้ ผมขอโทษครับผมเข้าใจแบบนั้นผม ก็ในเมื่อเราไม่ใช่พ่อของลูกคุณเราก็ ไม่อยากไปอยู่ตรงนั้น
ไอคนใจร้าย
มันจำเป็นน่ะเราก็ไม่ได้จะใจร้ายกับเด็กเราก็รักลูกคุณนะ
อ๋อเดี๋ยวเขาก็
สวัสดี
คืนดีกัน
เอาผมดูตัวเองผมยังเกลียดเลยทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำลูกคุณ ลูกคุณอากาศไม่รักลูกคุณแล้วลูกคุณทำอะไรผิด
เออ นี่เดี๋ยวแม่เขาไปด่านะไม่ว่าลูกเขา เดี๋ยวเจอแม่เขาว่านะ
อ๋อ
แม่ชนน่ะอย่าให้แม่ชนรู้นะ
ผมไม่กลัวหรอก ผมไม่กลัวหรอก
เออ
spoil แล้วหนึ่งแม่ชนจะมาทำอะไรได้ไอ้โถ
<laughs> อ๋อ
สวัสดีการ์ตูนรัชชานะครับ
สวัสดีค่ะคนสวย
ดีครับคิดถึงพี่ยูโร เรื่องนี้กำไรเดี๋ยวจูบเดี๋ยวเจ๊ เรื่องนี้กำไรกำไรอะไรพี่ตองแหม มาแซวผมสิ
<laughs>
EP 2พี่ชนท้อง พี่ชนท้องเหรอใช่หรือเปล่า
ลูกชื่อโบ๊ทลูกชื่อโบ๊ท
น้องโบ๊ทเหรอ spoil
ชอบมาก
spoil กษัตริย์คุณกษัตริย์ใจร้ายสงสารลูกพูนคุณการ์ตูน
ใช่
ก็ทุกคนต้องเข้าใจครับกษัตริย์เขาเป็นคนแบบไหนไม่รู้แต่ยูโรไม่ได้ใจร้ายนะครับ
อ่า
<laughs> ยูโรปัญญาอ่อนครับ
<laughs>
ดื้อไม่โกหกจิ ใช่ใช่ใช่คิดถึงคุณกษัตริย์แล้วอีก5 วันเจอกันนะครับทุกคน ก็ดูรางรักพังใจจะจบแล้วนะครับอีก2ตอนนะครับ
ใช่อันนี้สองตอนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย
ซึ่งพรุ่งนี้ ครับผมโดนัทจากปูเป้นะครับเพื่อนของพวกเราทั้งสองคนนะครับ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
ยูโรน่ารักขอบคุณครับ มัน สุกหน้าชนสู้คนคือดีอ่ะ นี่เป็นซีนที่แบบทุกคนอย่าตั้งตารอวันที่ชนพรรษาเขาจะกลับมาฟาดฟันอย่างอะไรดีอ่ะ
รอ อย่าง อย่างนั่นแหละ
<laughs> เขาจริงนะไม่ใช่ภาพมโนนะ
เออ
ของจริงนะครับผม
เออของจริงครับ
ก็ ของจริงครับ
ของจริงครับเออ ใครที่รอ
เซฮาย
รอกันเลย
ใครที่รอเพราะว่า 4-5 EP 6 EP 7 EP 10 อ่ะ 10 EP ที่ผ่านมาชนพรรษาอยู่นี่ ค่ะ
เออฉันยอม
ค่ะ
ไม่ได้เลย ไม่ต้องสู้
ติดเรื่องนี้หนักมากขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เมื่อไหร่จะวันศุกร์ใจเย็นก่อนพักก่อนก็ได้ครับผมรู้ว่าทุกคนเครียดกันมากนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเครียดกับ
เออ
เรื่องนี้นะฮะ
ปวดปวด
ก็พักครับ
หัว
ชอบ พี่ชอบพี่พิงพลอยอะไรชนคือชนสู้คนคือจึ้งมาก
ซึ้งมากขอบคุณมากค่ะดูว่าทุกคนรอคอย
อุ้ย CH7HD Drama Society มาแซวไลฟ์คู่ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยเหรอ
นั่นดิ ว่าง
อย่าแซวสิ <laughs> ผมมาไลฟ์เบิร์ดพูดคุยว่า มาคุยกันเล็กน้อย รอบนี้ไม่มีดนตรีนะ
เออ
คุยกันเฉยๆเรื่องละครนะครับ
เดี๋ยวเราไป
ปวดหัวไมเกรนมากค่ะ
เดี๋ยวไปก่อนนะ
ไปแล้วเหรอ
ได้
พรุ่งนี้ทำงานไหม
น้องไปแล้ว วันนี้ทำงานครับตั้งแต่เช้า
โอเคครับสู้ๆครับ
บ๊ายบายไว้เดี๋ยวถ้าว่างแล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์ด้วยใหม่ครับ
โอเคครับ
ไป
บ๊ายบายครับ
ดู บ๊ายบาย